สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ แพ็คจะส่งเป็นรอบพรุ่งนี้นะคะ รอบวันพุธเนาะ ส่งพุธที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้เลยนะคะ หายไป สาม วัน ไข้หวัดเล่นงานลูกค่ะ นะคะ แม่ค้าหายไป สาม วัน ปกติวันความจริงวันนี้จะเป็นรอบส่งเนาะ แต่ทีนี้เมื่อวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์น่ะแม่ค้าไม่สบาย ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอัปเดตเพิ่มนะคะ วันนี้ไหวพอมีเรี่ยวแรงก็มาลงคลิปอัปเดต ก็เป็นอันว่าลงคลิปวันนี้ส่งวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นรอบวันพุธนะคะ พรุ่งนี้เฉพาะสัปดาห์นี้นะคะ ที่รอบส่งจะเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ ก็คือส่งให้รอบวันพุธ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส จ้ะ งานส่งส่งให้ทั้งกระถางนะคะ มีป้ายเขียนชื่อบอนติดไปให้ทุกต้นนะ ค่าส่งเหมือนเดิมจ้ะ เหมาเหมาห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งกล่องเต็มที่ขอไม่เกินหกต้นนะคะ ต้นเดียวก็ส่งให้ หนึ่งต้นสองต้นก็ส่งให้ ค่าส่งเหมาห้าสิบเท่านั้น มีปลายทางจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ใบก้ามปูแม่ค้าแบ่งได้อยู่นะนะคะ มี มีเข้ามาล็อตหนึ่งแล้วแม่ค้าพอแบ่งได้อยู่สักครึ่งหนึ่ง สักประมาณสามสิบกล่องนะคะ แบ่งได้สักสามสิบกล่อง กล่องละห้าโลเนาะ หนึ่งกล่องห้ากิโลนะคะ โอนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ แต่ถ้าจะรับปลายทางจะเป็นไซส์สิบโลอย่างเดียวเลย สิบโลจะอยู่ที่สามร้อยสามสิบนะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้วสำหรับใบก้ามปูนะ ใครสนใจของเก่าหมดแล้วหรืออยากเก็บเพิ่มตุนเพิ่ม สั่งไปได้เลยนะคะ แม่ค้าแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะคะ แบ่งให้ครึ่งหนึ่งประมาณสามสิบกล่องนะคะ แต่ว่าใบก้ามปูถ้าออเดอร์วันนี้ เอ่อ ใบก้ามปูออเดอร์วันนี้จะจัดส่งได้อีกทีรอบวันศุกร์นะคะ สำหรับใบก้ามปูนะนะคะ ออเดอร์วันนี้จัดส่งอีกทีรอบวันศุกร์ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้น้องๆ น้องเขาทำการแพ็คให้นะคะ ลงกล่องบรรจุให้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนบอนสีก็ส่งเป็นพรุ่งนี้รอบวันพุธนะคะ สั่งได้เลยนะ ลูกค้าสั่งเก็บสั่งจองได้เลยจะได้ล็อกของเอาไว้ให้ อย่างที่แจ้งว่าเวลาใบมันไม่มีก็คือไม่มีเลยนะคะ มันเปรียบเสมือนทองคำของสวนบอนสีเลยนะคะ ใบก้ามปูนะ หายากแล้วจะหาที่ใช้ดีๆอ่ะไม่ค่อยมีนะ ของแม่ค้าจะหมักมาแล้ว สามารถใช้ใช้งานได้เลย ผุดำธรรมชาตินะคะ หมักกองเอาไว้ใช้เวลาไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด เดือนในแต่ละกองนะคะ ได้มาแล้วก็จะมาเวียนมาหมุนใช้กัน แล้วก็ใช้เองด้วยแบ่งลูกค้าด้วยเป็นแบบนี้ไปนะคะ อาจจะแบ่งได้ไม่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะพยายามแบ่ง เพราะว่ามีหลายท่านถามมาบางทีก็ไม่ทันเพิ่งเห็นคลิปนะคะ ว่ามีแบ่งใบก้ามปูนะคะ ก็ยังไงก็ทักเข้ามาโทรหาแม่ค้านะคะ หรือทักไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ สั่งบอนสีหรือใบก้ามปูก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวยาก็ยังมีนะคะ สตาร์เกิลจี เป็นซอง ซองละสี่สิบบาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกับแม่ค้าได้ มันจะเป็นเกล็ดชมพู เกล็ดชมพูแบบเนี้ย แม่ค้าก็โรยเวลาขึ้นไม้ปลูกไม้นะคะ ก็โรยไว้ เนี่ยเป็นเกล็ดชมพูชมพูแบบนี้เราก็โรยๆติดกระถางไว้ ป้องกันพวกเพลี้ย ป้องกันพวกมด นะคะ ที่มันจะมาขึ้น รบกวน ในดินของเราเนี่ย มันเป็นเกล็ดอย่างเงี้ย เราก็โรยๆนิดเดียว แค่รอบๆต้นไม้ รอบๆกระถางนิดเดียว เวลาขึ้นไม้ใหม่นะคะ ก็โรยๆไว้ หรือไม้เก่าก็ได้ที่มีอยู่แล้วยังไม่ได้โรยก็โรยติดเอาไว้ได้ เพราะบางทีมันจะมีพวกมด พวกเพลี้ย พวกอะไรนะ เพลี้ยแป้งเหรอคะ ไอตัวเล็กๆขาวๆที่มันวิ่งไปวิ่งมาในดิน อันนั้นก็ชอนไชดินเหมือนกันนะคะ พวกนี้มันจะมาคอยดูดน้ำเลี้ยงนะคะ ของในทั้งตัวรากตัวหัวหรือลำต้นอะไรพวกนี้ก็โรยไว้ป้องกันได้นะคะ ซองละสี่สิบบาท สั่งซื้อคู่กับบอนสีได้นะคะ อ่ะ เริ่มบอนสีต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเหนือดวงนะคะ ป้ายสวยๆเลยเหนือดวงต้นนี้ให้ไปเก้าสิบเก้าบาท ต้นนี้เก้าแต้มนะคะ เข้าทั้งด่างทั้งป้ายแบบนี้เลยนะ เก้าแต้มเอาไปเก้าสิบบาท มีอยู่สี่กระถาง มีอยู่สี่กระถาง มันเข้าทั้งด่างทั้งป้ายแบบนี้เลยเห็นปะ หน้าสวยนะคะ มีอยู่สี่กระถางนะคะ เก้าแต้มเก้าสิบบาท ชายชลนะคะ ไปเจ็ดสิบห้าบาทจะมีอยู่สักประมาณ สี่กระถางนะคะ ป้ายแดงๆเข้มๆแบบนี้เลยจ้ะ กิตติมาศนะคะ เจตจิรานะคะ ไม้ด่างลายหินอ่อนสวยๆแบบนี้เลย เอาไปต้นละเก้าสิบบาทค่ะ ต้นใหญ่นะ ไปอัพขึ้นไซส์แปดนิ้วเก้านิ้ว เตรียมตั้งต้นแม่ได้เลย มีอยู่สองต้นนะคะ ดวงใจพิสุทธิ์ค่ะ มีสองต้นในกระถางเนาะ ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ ดวงใจพิสุทธิ์ มีอยู่สองกระถางเนี่ย ที่มีสองต้นในกระถางนะคะ ดวงใจพิสุทธิ์ แปดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้นพเก้านะคะ นี่ใบใหม่เปิดด่างมาแล้วหน้าด่างเหลืองๆเลย นพเก้าเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่า สวยเลยแหละนะคะ มาความจริงมันเข้าทั้งด่างเหลืองด่างขาวเลยนะคะ เหลืองขาวชมพูนะคะ เขาจะค่อยๆเปิดด่างไปเรื่อยๆ นพเก้าต้นนี้เอาไปเก้าสิบบาทจ้ะ กาคาบพริกนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยเอาไปแปดสิบนะ กาคาบพริก ต้นนี้เศรษฐีปีชวดนะคะ ให้ไปที่เก้าสิบบาท เปิดด่างสวยๆจ้ะ มณีล้อมเพชรนะคะ ด่างสวยๆเช่นเดียวกัน เก้าสิบบาทจ้ะ ตุ๊กแกหน้าแดงนะคะ หลอดใหม่กำลังมาขออยู่ที่สองร้อยบาทต้นใหญ่ ใส่เตรียมตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วจ้ะ ลูกไม้นะคะ ต้นนี้พื้นเขียวป้ายแดงๆแบบนี้เลย ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้ค่ะ ชัยมงคลจ้าด่างๆเปอะๆแบบนี้เก้าสิบบาทนะจ๊ะ สิริมงคลดีนะคะไปเจ็ดสิบห้าบาทค่ะไม้ราคาหลักสิบหน่อยๆหลักร้อยนิดๆเท่านั้นนะคะค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบบาท งานส่งส่งให้ทั้งกระถางด้วยแล้วก็มีป้ายเขียนชื่อชื่อบอนติดไปให้ด้วยนะคะสนใจต้นไหนยังไงจดชื่อบอนสีโทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะสั่งได้ทั้งบอนสีและใบก้ามปูค่ะใช้หนึ่งเบอร์เบอร์เดียวถ้วนนะคะโทรได้ทักไลน์ได้จ้ะ พรไอ้ไข่นะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ พรไอ้ไข่นะคะใบกลมๆแบบนี้เลย ใบหนาใบกลมแบบนี้เลยนะคะพรไอ้ไข่กระถางนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทจ้ะ Sunset Sky นะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้มหาราณีนะคะมีสองต้นในกระถางนะคะเอาไปเก้าสิบบาทจ้ะมหาราณี ทับทิมนครนะคะไม้ป้ายป้ายเข้มๆก้านแดงๆทับทิมนครสองร้อยบาทจ้ะ พันดาวนะคะพันดาวไปเจ็ดสิบห้าค่ะ ก็ตรงนี้เป็นแกงลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้จะออกป้ายๆนิดๆป้ายๆอ่อนๆนวลๆนะคะแบบนี้เลยป้ายๆนะคะอันนี้ก็ออกป้ายๆนะจะมีทั้งทรงใบไทยกับใบกลมนะคะเป็นลูกไม้เนาะให้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองนะคะติดป้าย พื้นขาวติดป้ายชมพูนะคะนี่ต้นที่สามค่ะออกใบกลมๆนะคะอันนี้ต้นที่สี่นะคะเม็ดเข้มๆทีๆแบบนี้เลยนะคะกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะลูกไม้นะถ้าใครรับแจ้งรับลูกไม้ได้เลยกระถางที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่รับกระถางไหนแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะถูกใจต้นไหนโทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะนิสาพรบอนสียินดีให้บริการจ้ะจัดส่งรอบพรุ่งนี้นะคะเป็นรอบวันพุธนะคะส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้เลยแล้วก็ใบก้ามปูถ้าใครจะสั่งเพิ่มนะคะใครยังไม่ได้หรือใครใกล้หมดแล้วจะสั่งเพิ่มก็สั่งได้เลยเดี๋ยวส่งให้อีกทีได้เป็นรอบวันศุกร์นะคะสำหรับใบก้ามปูแบ่งให้ได้อีกสักสามสิบกล่องเขาเรียกว่าคนละครึ่งนะคะใช้กันคนละครึ่งแม่ค้าจะใช้ครึ่งหนึ่งแบ่งให้ลูกค้าครึ่งหนึ่งนะคะเห็นมีสอบถามเข้ามามากพอสมควรนะคะช่วงนั้นมันหมดล็อตเลยจริงๆนะคะตอนนี้พอมีเข้ามาแล้วแม่ค้าก็จะ แบ่งให้นะคะพอแบ่งให้นะจ๊ะอ่าโอเคจ้าสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยค่ะมีความสุขนะคะสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ